เอาวันนี้เรามารีวิวเครื่องเสียงติดรถ Yaris 5 ประตู Premium S ตัวใหม่กันครับ แถบด้านขวานะครับก็จะประกอบไปด้วยปุ่ม power ปุ่ม home เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่อง USB ส่วนของด้านซ้ายก็จะเป็นการปรับมุมมองของกล้อง 360 องศานะครับ ก็สามารถปรับได้ทั้งหมด 4 แบบนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ถอยหลังก็เลือกดูได้ ปุ่ม Home ปุ่ม Home กดแล้วมีอะไรบ้างกดปุ่ม Home นี่ก็จะมีนาฬิกานะครับ มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ มีวิทยุ มีวิดีโอ หน้า 2 ก็จะมีอะไร มีเกี่ยวกับเรื่องเสียงสื่อบันเทิงนะครับ รูปภาพ โทรศัพท์ การตั้งค่าเบราว์เซอร์คือเข้าเว็บไซต์นะครับ Miracast ก็คือการเชื่อมต่อแบบสะท้อนหน้าจอไม่ต้องเสียบสาย บทช่วยสอน PBM นะครับ เราก็มาดูซิมีอะไรบ้าง นี่บทช่วยสอนก็จะมีการเปิดปิดไฟต่อมาการเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto นะครับ อันนี้ต้องเสียบสายนะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างเข้ามาดูกันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของในส่วนของตัวการปรับเสียงต่างๆ